โอ้ย สวัสดีจ้าข้าวจี่มาแล้วจ้า เรามาตามหานายข้าวจี่อีกแล้ว ตลอดเลยต้องมาตามตลอด ถ้าไม่มาตามก็ไม่ยอมเข้าบ้าน ทำงานก็ไม่ได้ทำ ต้องมาตามหมาเนี่ย เฮ้ย ทำอะไรกันไปเร็ว ไปครับ ข้าวจี่ ไปเลย พี่แผน มีอะไรอยู่ตรงนั้นไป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  ไป ไปเลยไป ไปเร็วๆข้าวจี่ เนี่ย เอาไหมเนี่ยจะผูกเชือกแล้วนะ พี่แผนกินอะไรอ่ะ แผนกินอะไร ไปไปไป มาเร็ว ไป ไป ไปเร็ว รถขนมมารถขนมมา รถขนมมา รถขนมมา นู่นน่ะรถขนมมา ไปกินขนมเร็วๆไป รถขนมมาแล้วรถขนมมา รถขนมมารถขนมมา รถขนมมา ไปเร็วๆ ไปไหนอีกอะ เฮ้ยเอาไปกินตรงนู้นนู่นน่ะหญ้าเยอะๆนู่นไป ใกล้แทงน้ำน่ะน้ำมันหล่นลงมามันจะเขียวแบบว่า ไป ไปกินข้างในนู่นน่ะ ท้องอืดจุกเสียดแน่นกินหญ้า หญ้าหญ้าบ้านจี้แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ หญ้าบ้านจี้แซ่บแซ่บเด้อนี่ปลูกเองกับมือหดน้ำเองกับมือเลย กินหลายๆท้องจังได้บ่อืดนี่ นี่กินหลายๆเลย นั่นน่ะรถขนมมาแล้วน่ะ รถขายกับข้าว มาทุกวัน ตอนเช้า ไปซื้อขนมเร็วๆปะ หญ้าบ้านจีหวานหวานเด้ หญ้าบ้านจีแซ่บแซ่บเด้ ดักไฟนี่ดัก ดักไอแผน ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย กินหญ้าแล้วจะเอา จะเอาเชือกผูกละ ไปแล้วนะคะ บาย